สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เรามาเจอกันกับคุณครูแกะในห้องเรียนออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ วันพุธที่ 23 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ พุทธศักราช 2565 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแกะก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยที่ 28 เช่นเคยนะคะ เทคโนโลยีนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะหม้อหุงข้าวสารพัดประโยชน์นะคะ เรามาเข้าสู่ ห้องเรียนออนไลน์กันเลยนะคะ กับชั้นอนุบาล 2 ของเรานะคะค่ะสำหรับวันนี้เรามาเรียนในเรื่อง ที่ 3 นะคะหม้อหุงข้าวสารพัดประโยชน์นะคะ ในหน่วยที่ 28 เทคโนโลยีนะคะค่ะก่อนอื่นคุณครูแกอยากจะถามเด็กๆว่า เราจะทำอย่างไรคะถึงจะทำให้ข้าวสุก เพื่อที่เราจะนำมารับประทานได้คะ มีใครบอกคุณครูแกได้บ้างคะว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะทำให้ข้าวสุกเพื่อที่เราจะนำมารับประทานได้คะ ถูกต้องค่ะเก่งมากนะคะเราต้องนำข้าวนะคะไปหุงในหม้อหุงข้าวนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูแกก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวนะคะก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับหุงข้าวนะคะเด็กๆรู้จักและก็ทราบกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูแกก็จะพาเด็กๆทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับหม้อหุงข้าวที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ เด็กๆมารู้จักกันเลยค่ะ เรามารู้จักกับที่มานะคะของหม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวนะคะด้านซ้ายมือบนสุดนะคะ เป็นภาพหม้อหุงข้าวที่เก่าแก่ที่สุดนะคะซึ่งเราจะเรียกว่า คาบาดุนะคะเด็กๆเกิดขึ้นที่ไหนคะ ที่ประเทศไหนมีใครรู้จักไหมลูก หม้อหุงข้าวคาบาดุนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ หม้อหุงข้าวคาบาดุใบนี้นะคะจะทำมาจากเตาดินนะคะทำมาจากเตาดิน เสริมด้วยอิฐนะคะ เพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงนะคะให้กับเตานะคะแล้วก็จะมีความทนทานต่อความร้อนนะคะ เราจะใช้ฟืนนะคะเราจะใช้ฟืนในการหุงต้มนะคะเด็กๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะเคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะหม้อหุงข้าวเตาดินที่ใช้อิฐเป็นการก่อนะลูกจะ เคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะคือวางตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยนะคะและต่อมานะคะ เขาก็ได้มีการพัฒนาหม้อหุงข้าวจากอะไรคะจากหม้อเตาดินใช่ไหมลูก จากหม้อเตาดินมาเป็นหม้อหุงข้าวที่ผลิตจาก โลหะใช่ไหมคะ มาผลิตที่เขาผลิตจากโลหะ เด็กๆเห็นไหมลูกนี่ภาพนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวที่ผลิตจากโลหะนะคะ แล้วก็หม้อหุงข้าวที่ใช้ไฟฟ้าในการหุงใช่ไหมคะ หม้อหุงข้าวที่ใช้ไฟฟ้าในครั้งแรกก็จะเกิดขึ้นที่ ประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะคะเด็กๆและหลังจากนั้นนะคะหม้อหุงข้าวก็ได้รับการพัฒนา แล้วก็ปรับปรุงนะคะเปลี่ยนแปลงให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะให้เหมาะสมกับยุคกับสมัยในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ อย่างที่เด็กๆกำลังเห็นในหน้าจอคุณครูใช่ไหมคะ หรือว่าเด็กๆอาจจะเคยเห็นตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะนี่หม้อหุงข้าวที่เขาใช้ไฟฟ้าใช่ไหมลูกสองภาพนี้สีขาวๆนี้เด็กๆเห็นไหมคะ เขาจะใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะเห็นที่เขาวางขายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าโดยทั่วไปนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปนะคะเด็กๆครูเกียรติจะพาเด็กๆมารู้จักกับส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวนะคะ ส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวมีอะไรบ้างคะ มีใครพอจะทราบไหมเอ่ยว่าส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวจะ มีอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ อันที่หนึ่งนะลูกจะเป็นฝาหม้อใช่ไหมคะฝาหม้อหุงข้าวก็จะมีแบบอะไรคะ แบบโลหะหรือว่าแบบแก้วนะคะ จะมีหลายแบบนะคะ นี่ก็คือฝาหม้อหุงข้าวนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คืออะไรลูกอันนี้ก็คือหม้อหุงข้าวด้านในใช่ไหมคะหม้อหุงข้าวด้านในที่เราเอาข้าวตวงลงไปในหม้อนะคะในนี้ก็คือหม้อหุงข้าวด้านในนะคะต่อไปนะคะอันนี้ก็คือหม้อหุงข้าวด้านนอกนะคะหม้อหุงข้าวจะมีหลายแบบนะคะอาจจะมีแบบฝาแบบเปิดออกมาแล้วก็ฝาแบบเปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะจะมีอยู่สองแบบนะคะหรือว่าบางบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะลูก หม้อหุงข้าวบางทีก็ใช้แบบเป็นดิจิตอลอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะนี่ก็จะเป็นอะไรลูกช่องใช่ไหมลูกช่องเสียบปลั๊กสวิตช์หุงข้าวใช่ไหมคะเด็กๆเห็นปลั๊กสีดำๆไหมคะลูกอยู่ข้างๆ หม้อหุงข้าวนะคะนี่ก็คือช่องเสียบปลั๊กสวิตช์หุงข้าวนะคะและอันสุดท้ายก็คืออะไรคะลูก ก็คือสายไฟนะคะสายไฟหม้อหุงข้าวก็จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะคะจะมีสองขนาด สายไฟจะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะคะ ทีนี้เด็กๆได้รู้จักที่มา แล้วก็ส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวแล้วใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆมารู้จักกับอะไรคะลูก ขั้นตอนการหุงข้าวนะคะเด็กๆมาดูนะคะว่าขั้นตอนการหุงข้าวของเขาทำอย่างไรนะคะ เด็กๆมารู้จักกันเลยขั้นตอนที่หนึ่งนะลูกขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ เราตักข้าวเอาถ้วยหรือว่าแก้วตักข้าวนะคะมาใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ เราตักข้าวใส่หม้อหุงข้าวตามที่ต้องการนะคะ ตักเสร็จแล้วเราก็เอามาอะไรคะลูก เอามาซาวนะลูกเอามาซาวข้าวนะคะเอาน้ำเทลงแล้วก็ซาวข้าวเทน้ำทิ้งหนึ่งรอบก่อนนะลูก อันที่สองนี่ก็คือเอาน้ำใส่แล้วก็ซาวข้าวเทน้ำทิ้งหนึ่งรอบก่อนนะคะเพื่อที่ว่าข้าวเราจะมีเม็ดมีอะไรดำๆอยู่ไหมคะมันจะลอยขึ้นมาบนน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ซาวน้ำซาวข้าวใส่กันแล้วก็เทน้ำทิ้งหนึ่งรอบก่อนนะคะขั้นตอนที่สามก็คือ ใส่น้ำลงไปนะลูกใส่น้ำลงไปให้สูงกว่าข้าวประมาณหนึ่งข้อของข้อมือนะคะหรือให้เด็กๆใช้การวัดก็ได้นะลูก ต่อไปค่ะขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่ก็คือปิดฝา กดสวิตช์นะลูก กด ปิดฝาหม้อหุงข้าวแล้วก็กดสวิตช์นะคะ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่ห้าเราก็รอจนกว่าข้าวสุกนะคะ รอจนกว่าข้าวสุกจะได้ยินเสียงเตือนนะคะ รอจนกว่าข้าวสุกแล้วเราก็จะได้ยินเสียงเตือน ติ้งเหมือนกับว่าสวิตช์มันดีดขึ้นมาใช่ไหมคะมันก็คือเสียงเตือนแล้วว่าข้าวเราหุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเปิดฝาหม้อดูนะคะหลังจากนั้นเราก็นำข้าวไปรับประทานได้เลยนะคะตามที่เราต้องการนะคะว่าจะรับประทานกี่จานกี่จานใช่ไหมคะ เราก็จะได้ข้าวสวยหอมๆไปรับประทานใช่ไหมคะลูก ต่อไปค่ะเด็กๆได้รู้จักไปแล้วใช่ไหมคะว่าที่มาของหม้อหุงข้าว แล้วก็ส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวแล้วก็ขั้นตอนการหุงข้าวเป็นอย่างไรใช่ไหมคะเด็กๆรู้จักกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูแกก็จะพาเด็กมา ทำแบบฝึกหัดลูกเด็กๆนำใบงานขึ้นมาค่ะใบงานนะคะ ใบงานหน้านี้จะอยู่ในชุดบันทึก ร่องรอยนะคะหนังสือชุดบันทึกร่องรอยหน้า51นะคะ เขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่าอะไรคะ เขาว่าให้เด็กฟังโจทย์จากคุณครูและนับจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็เติมตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อหาคำตอบนะคะทีนี้เด็กมาดูนะคะมันจะมีรูปหม้อหุงข้าวกับพัดลมใช่ไหมคะข้อหนึ่งเขาจะกำหนดเป็นรูปหม้อหุงข้าวนะคะข้อสองจะกำหนดเป็นรูปพัดลมนะคะอันนี้คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้เด็กดูเพียงหนึ่งข้อนะคะก็คือข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามีหม้อหุงข้าวทั้งหมดกี่ใบคะ เด็กนับช่วยกันเลยค่ะมีกี่ใบคะ มี7ใบค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็เขียนเลข7ลงไปนะคะ เลข7นะคะเด็กๆเห็นไหมคะเลข7คุณครูสีแดงๆเห็นไหมคะเห็นทุกคนนะคะ หม้อหุงข้าวมีทั้งหมด7ใบแล้วก็นำเลข7มาเขียนลงในช่องสีเหลืองทีนี้ขายไปเท่าไหร่ลูกขายหม้อหุงข้าวสีเหลืองไปเท่าไหร่คะขายไป3ใบใช่ไหมคะทีนี้เขาบอกว่า ให้เราลบกันนะลูกเรามีหม้อหุงข้าวทั้งหมดแล้วก็เราก็ขายไปแล้วก็ต้องลบใช่ไหมคะต้องเป็นวิธีการลบนะคะ ทีนี้เราก็นำหม้อหุงข้าวทั้งหมดที่เรานับได้7ใบใช่ไหมคะทีนี้ขายไป3ใบทีนี้เราก็เอา7กับ3มาลบกันได้เท่าไหร่คะลูก ได้เท่ากับ4นะคะเด็กๆก็เขียนเลข4อาราบิกลงไปช่องนี้นะคะแต่ว่าส่วนตรงนี้นะลูกที่เขาเขียนว่าตอบ เท่าไหร่ใบนะคะดีต้องเขียนเป็นเลข4ไทยนะลูกต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะตรงนี้ต้องเขียนเป็นเลขไทย เหมือนที่คุณครูเกียรติทำเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะส่วนข้อ2เด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะลูกครูเกียรติฝากไปทำเป็นการบ้านนะคะทำเหมือนข้อ1เลยครูเกียรติทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วทำเหมือนข้อ1เลยนะคะข้อ2หน้านี้ไม่มีใครสงสัย นะคะครูเกียรติจะผ่านนะคะหน้านี้นะต่อไปค่ะหน้าถัดกันไปค่ะหน้า12นะคะในหนังสือชุดบันทึกร่องรอยหน้า12นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กสังเกตภาพหม้อหุงข้าว แล้วก็โยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะเด็กๆสังเกตนะคะ ครูเกียรติจะยกตัวอย่างให้เป็น2ภาพนะคะก็คือ ภาพด้านซ้ายมือเป็นหม้อหุงข้าวสีแดงใช่ไหมคะมีฝาหม้อสีขาวใช่ไหมลูกมีหูสีแดงเหมือนกันใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆมามองภาพด้านขวามือสิคะ ภาพด้านขวามือภาพไหนที่เหมือนกันกับภาพด้านซ้ายมือคะ เด็กๆก็โยงมาแบบนี้นะคะโยงเส้นแบบนี้นะคะ ได้ภาพที่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ ภาพที่สองก็เหมือนกัน ครูโยงให้เป็นตัวอย่างสองภาพนะคะ ส่วนภาพที่เหลือคุณครูก็ฝากให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านมานะคะเด็กๆสังเกตดีๆนะคะหม้อหุงข้าวมันจะมีรูปร่างเหมือนกันแต่ว่า มันอาจบางอันจะไม่มีหู บางอันก็อาจจะไม่ฝาไม่เป็นสีนะคะเด็กๆสังเกตดีๆนะค่อยโยงเส้นนะลูกต้องดูให้ชัดๆก่อนว่ามันเหมือนกันไหมนะคะ ทีนี้ หน้านี้ คงเข้าใจทุกคนนะคะเพราะว่าไม่ยากนะคะหน้านี้ให้โยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะคุณครูจะผ่านแล้วนะที่เหลือไปทำเป็นการบ้านนะคะหน้าถัดไปค่ะนี่จะเป็นชุดสร้างสรรค์นะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะลูกเขาบอกว่าให้เด็กตัดภาพด้านล่างเด็กๆเห็นไหมคะลูกภาพด้านล่างที่เป็นเส้นปะเด็กๆก็เขียนตาเอากรรไกรมาตัดนะคะตัดตามรอยปะนะคะแล้วก็นำมาติดตามรอยปะในห้องในภาพห้องครัวให้สวยงามนะคะ ทีนี้คุณครูเกียรติจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ภาพแรกจะเป็นภาพอะไรคะรูปไอ้เส้นปะ รูปติดปะด้านล่าง เป็นภาพพ่อครัวใช่ไหมลูกภาพพ่อครัวนะคะ เด็กๆก็เอากรรไกรมาตัดตามรอยปะให้เป็นรูปภาพพ่อครัวนะคะ แล้วก็นำกาวมาทาแล้วก็นำไปติด ภาพที่เป็นเงาด้านบนนะคะเด็กๆก็นำไปติดเลย หน้านี้ก็ไม่ยากนะลูกง่ายๆมีใครสงสัยและไม่เข้าใจไหมคะ เข้าใจทุกคนนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะผ่านไปหน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดไปหน้านี้จะเป็นชุดเสริมทักษะนะคะ จะเป็นการบ้านนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กดูภาพขั้นตอนนะคะ การหุงข้าว แล้วนำอักษร A ถึงอักษร E นะคะ มาเติมหรือว่ามาเขียนใส่ในช่องสี่เหลี่ยมในแผนผังข้างล่างนะคะ ที่เขากำหนดมา1 2 3 4 5นะคะ จะเป็นขั้นตอนการหุงข้าวนะคะ เด็กๆก็ดูนะคะคุณครูสอนมาแล้วคุณครูพาเรียนมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ ขั้นตอนที่1ในการหุงข้าวเราต้องทำอย่างไรคะ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพตัวอักษรไหนเอ่ย ภาพ B ใช่ไหมคะ เป็นภาพอักษร B นะคะ เราต้องตวงข้าวหรือว่าตักข้าวใส่หม้อก่อนนะคะ เด็กๆก็นำอักษร B มาเขียนใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะในช่องสี่เหลี่ยม เป็นขั้นตอนที่1ของการหุงข้าวนะคะ ต่อไปค่ะขั้นตอนที่2พอเราตวงข้าวตักข้าวเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่2เราต้องทำยังไงคะ นำข้าวไปซาว ในน้ำใช่ไหมคะเอาน้ำเทใส่ได้ไหมคะ แล้วก็ซาวข้าวกับน้ำเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็เทน้ำทิ้งอีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะ ก็คือภาพไหนลูก ภาพอักษร A ใช่ไหมคะ เราก็เขียนอักษร A ลงไปในขั้นตอนที่2นะคะ ส่วนขั้นตอนที่3ที่4ที่5เหลืออยู่3ขั้นตอนเด็กๆไป ทำแล้วก็ดูดีๆนะคะว่าขั้นตอนที่ไหนไอ้ขั้นตอนไหน จะมาก่อนกันนะคะ คุณครูแก่จะพาเด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะ เหลืออยู่3ขั้นตอนนะคะ เด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะ หน้าไหนที่คุณครูทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็ที่เหลือเด็กๆไปทำเองนะลูกไปทำเองคุณครูจะไม่เฉลยให้หมดทุกหน้าทุกข้อนะคะ ค่ะ มีใครสงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจใบงานหรือว่าแบบฝึกหัด ไหมลูก เข้าใจทุกคนนะคะ บางคนก็ทำเสร็จแล้ว ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปกับเพื่อนๆนะลูก เพราะว่าเพื่อนๆเราบางคนอาจจะทำยังไม่เสร็จนะคะ อาจจะยังไม่ถึงหน้าที่คุณครูสอนมานะคะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเกียรติก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูเกียรติก็ ฝากให้เด็กตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะลูกตั้งใจทำงานนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะพร้อมกับโควิดตรงนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะลูกเด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ